มาอีกแล้วรถ MPV นะมีคนถามถึงเยอะนะช่วงสงกรานต์ต้องบอกสงกรานต์คนจะไปท่องเที่ยวกันนะกลับบ้านกันรถแบบนี้แหละคือคนที่รถที่แบบคนเขาหากันเยอะมากในปัจจุบันนะ MPV นั่งได้7ที่นั่งนะแล้วก็เรียกว่าสะดวกสบายใหญ่โต ราคาไม่แพงนี่สำคัญมากเลยนะ ต้องบอกก่อนปกติ Innova มาที่นี่นะอาทิตย์เดียวไปอาทิตย์เดียวไปอันนี้ผมรีบรีวิวให้ก่อนนะก่อนสงกรานต์คุณลูกค้ายังมีเวลานะตัวนี้เป็น Innova ตัว Cresta ปี 2.8 ตัว G นะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นราคานี้คุ้มค่ามากนะครับตัวนี้ออกห้าง1,235,000วันนี้จะบอกราคาเด็ดมากนะมาดูราคาก่อนเลยจะได้รู้เลยว่าคุ้มแค่ไหนนี่รถปี 2016 นะครับราคาเหลือแค่ 649,000 บาทแปลว่า save ไปแล้วเนี่ยร่วม 600,000 เลยนะแสดงคุณลูกค้าเนี่ยประหยัดไปแล้วร่วม 600,000 คุ้มมากๆนะหาไม่ได้แล้วนี่คือหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคุณลูกค้าก็เรียกว่าประหยัดตังค์ไปเยอะปี 2016 นะ เราจะบอกให้รถประมาณ 6 ปีเศษเยอะไปเปล่าไม่เยอะหรอกรถพวกนี้นะใช้เครื่องเดียวกับพวก Revo Fortuner เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าใช้กันยาวๆชัสซีก็เป็นของ Revo นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กันยาวๆสบายๆแล้วที่สำคัญนะ โอ้โถงกว้างขวางมาให้ดูก่อนเลยนะโอ้โถงกว้างขวางไหมนี่ โอ้โถงกว้างขวางนะนี่ให้ดูข้างหน้าก่อนเลยนะ นี่ ข้างหลังนี่ เบอเริ่มเลยเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเยอะมากอันนี้ไม่รวมข้างหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ผมเปิดให้ดูหมดเลย นี่ ดูพื้นที่เขา นะคุณไปทั้งครอบครัวได้สบายๆอันนี้พับแบบนี่ใช้แบบ5ที่นั่งอยู่นะตัวนี้เนี่ยเป็นข้อดีคือตัว G เนี่ย เขาเป็นแบบ5ที่นั่งอยู่แล้วนะไม่ใช่เบาะแยกเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยนั่งได้เต็มๆ7คนจริง เดี๋ยวเรามาดูกันนะรถคันนี้เนี่ยนอกจากราคาที่คุ้มค่าแล้วโครงสร้างสวยไหมเรามาดูกันนะ Innova นี่เราบอกเป็นรถที่คนเขาหาเยอะมากนะเพราะราคามันคุ้มค่าจริงนะครับ แล้วก็ทนทานนะตัวนี้ เครื่องยนต์นี่ไม่ต้องห่วงเลยเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ 2.8 ใช้เดียวกับตัวท็อปของ Revo ตัวท็อปของ Fortuner เลยนะใช้ตัวนี้นะประหยัดน้ำมันวิ่งดีเพราะรถตัวนี้มันขนคนประมาณ7คนเพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องใหญ่แหละนะวิ่งดีประหยัดน้ำมันแน่นอนเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันทน โครงสร้างนี่สวยกริบเลยนี่ดูเดี๋ยวน็อตเนิร์ดไม่มีโดนขันออกเลยนะ สภาพสวยนะ sealer อันนี้เดิมหมดนะครับเนี่ยเดิมๆนะเนี่ยดูเก่าๆเงี้ยแต่ sealer เดิมหมดนะ เนี่ยแสดงไม่ได้ทำสีไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะสวยมากนะครับผนังข้าง นี่สวยน็อตไม่มีถอดนะครับแล้วก็ผนังข้างสวยคานเดิมหมด รถสวยจริงนะคันนี้นะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ด้านหน้ากริปด้านหลังไปดูกัน ไม่น่าเชื่อเป็นรถ6ปีนะต้องบอก6ปีกว่าด้วยนี่ให้ดูเลยนะครับนี่น็อตเนิร์ดไม่มีโดนขันออกเลยนะน็อตเดิมหมดนะ sealer เดิมรถสวยจริงนะฮะอันนี้สวยมาก เนี่ยไม่มีทำเลยรถเดิมจริงนะครับแล้วผนังข้างเนี่ยเรามาดูผนังตัวถังเนี่ยจุด spot ต่างๆเดิมหมดนะครับ รถสวยนะ สวยมาก ให้ make sure เลย ดูด้านล่างนะด้านล่างนี่ด้านล่าง ด้านล่างนี่เรียกว่ารักษาเลยนะรถพวกนี้ชัสซีเดิมหมดนะฮะโครงสร้างชัสซีเดิมหมด รถสวยนะ คือใช้กันยาวๆได้อะรถโครงสร้างแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะไมล์คันนี้เนี่ยวิ่งผมบอกให้เลยว่าวิ่งอยู่ประมาณ 30,000 โลต่อปีนะเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าใช้ยาวๆรถสภาพดีนะวิ่งแค่ 30,000 โลก็คือใช้ในเมืองแหละเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันบ้างเป็นยังไงกันนะครับ อ้าวสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยคันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะ 186,373 กิโลนะตัวนี้ถือว่าถ้าเฉลี่ยแล้ว6ปีเศษเกือบ7ปี วิ่ง ปีละ 30,000 จริงๆนะอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยสภาพเนี่ยผมบอกให้ก่อนนะคือพวงมาลัยเขาเป็นยูริเทนแหละสบายๆนะพวกนี้ก็เป็นยูริเทนแต่สภาพดีมากไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมภายในด้วยความที่เขาหุ้มเบาะหนังมาดีสภาพดีกริบเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเต็มจัดเต็มอยู่แล้วรถคันนี้กว้างขวางนะนั่งสบายเนี่ยให้ดูเลยนั่งสบายมากนะครับ เบาะหลังยิ่งสบายใหญ่เดี๋ยวผมให้ไปดูเบาะหลังเพราะตัวนี้จุดขายอยู่เบาะหลัง นี่เบาะหลังใหญ่มากเลยนี่ให้ดูเลยนี่ เนี่ยนั่งได้3คนนะเนี่ยตัว G ข้อดีคือนั่งได้3คนถ้าเป็นตัว V ตัวท็อปเนี่ยนั่งได้2คนเป็นเบาะแยกตัวนี้นั่งได้3คนแบบกับครอบครัวใหญ่เลยแล้วก็นี่ เห็นไหมเขามีโต๊ะให้ด้วยนะสองข้างเก๋ไหมดีนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วงเป็นแอร์ออโต้กดเหมือน Fortuner เลย นะคือฟังก์ชันต่างๆนี่เหมือน Fortuner นะแต่ว่าเป็นรถ MPV เพราะฉะนั้นคือใช้งานง่ายนะแอร์เย็นสบายไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยเนี่ยนั่งสบายจริงๆดูข้างหลังใหญ่โตเปล่าเมื่อกี้เปิดให้ดูรอบนึงแล้วนะแต่ให้ดูก่อนเนี่ยถ้าขนของเนี่ย เบิ่มเลย พับเบาะแถว2ได้อีกนะเพราะฉะนั้นถ้าขนของยาวก็พับลงไปได้อีกแต่ถ้านี่เรียกว่าเรานั่งได้5คนขนของก็เหลือเฟือเลยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยก็เรียกว่าง่ายนะอันนี้เอาลงมานะครับ นี่เอาลงมา นี่ ก็นั่งแบบ7ที่นั่งได้ แบบนี้นะครับโอเคเลยนะคือเรียกว่าขนาดนั่งเป็น7ที่นั่งคุณดูเด็พื้นที่ใช้สอยเขาก็ยังมีให้อีกนะคือ ไปท่องเที่ยวได้สบายๆอ่ะรถคันนี้นะ คุ้มมากเพราะราคาค่าตัวแค่600,000 กว่าบาทผมบอกก่อนเลยว่าคุณหารถสภาพแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆใครหารถท่องเที่ยว 600,000 กว่าบาทงบ 600,000 กว่าบาทรีบมาดูคันนี้ก่อนเลยนะก่อนจะไปนะไวมาก เอาละเดี๋ยวมาสรุปด้านหน้ากันดีกว่านะครับแล้วรถคันนี้นะสรุปเลย น่าใช้มากนะเพราะวิ่งปีหนึ่ง30,000 กว่าเจ้าของเดียวเมื่อกี้เฮ้ยเรายังไม่ให้ดูไอ้สำเนาเลยนี่ว่างั้นเดี๋ยวตัดสำเนามึงยังไม่เอามาอีกผมบอกมึงบอกเตรียมแล้วหาเวียกระโดดถีบมึงอยู่ ไปเตรียมมาเลยเอาวิ่งต่อ วิ่งรอบสอง ไงบอกเตรียมแล้วพี่ ฮะมาต่อเดี๋ยวดูข้างใน นี่สำเนารถคันนี้นะครับ บอกก่อนว่าเป็นรถมือเดียวจริงนะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของบริษัทนะตัวนี้ใช้ ในบริษัทนะครับแล้วก็เจ้าของเดียวจริงนะมือเดียวเลยต่อภาษีครบทุกปีนะครับอันนี้ต่อภาษีให้เรียบร้อยเพราะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้วก็รถปี 2016 แท้นะนี่ เลข ตัวถังรถเลขเครื่องรถอันนี้พร้อมนะอันนี้จะตรงกันกับตรงนี้ นะครับตัวนี้เราจะให้ดูนะเลขถังเลขเครื่องเนี่ยเรามีให้ดูให้หมดกันนะสามารถเทียบกันได้กับตัวสำเนาเลยนะเพราะนั้นในนี้ไม่ต้องกังวลคือไม่มีรถผีแน่นอนที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นรถที่นี่เนี่ยทุกคันคัดเกรดแล้วก็ต้นตอที่มาที่ไปเนี่ยชัดเจนทุกคันนะไม่ต้องกังวลสรุปกันนะรถคันนี้น่าใช้มากนะรถงบประมาณอยู่ประมาณ 600,000 กว่าคือผมบอกก่อนเลยนะคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์แน่นอนนะ 649,000 ผมบอกคุณหาราคารถ7ที่นั่งใหญ่ๆแบบนี้ที่ไหนนะแล้วได้ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ตัวท็อปของ Fortuner เลยนั้นคุณใช้กันยาวๆไม่ต้องกังวลอะไรหาง่ายถูก Innova คือโจทย์ที่คือคำตอบทุกคำตอบที่คุณต้องการนะสำหรับรถ MPV นะครับ Fortuner ราคาจะแพงไป Innova เนี่ยราคาเหมาะสมเพราะฉะนั้นปกติเราดูทั่วไปเนี่ยรถรุ่นนี้อาทิตย์เดียวส่วนมากไปเลยคุณลูกค้าถ้าจะรีบตัดสินใจช่วงก่อนสงกรานต์รีบเข้ามาตอนนี้เลยนะ ที่นี่มีไฟแนนซ์รองรับทุกที่ไม่ต้องกังวลนะครับจัดไฟแนนซ์เช้าเย็นมารับรถได้เลยเครดิตดีนะนั้นตัวนี้ฟรีดาวน์แน่นอนผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนั้นสบายๆคุณลูกค้าหมื่นต้นๆก็สามารถเอารถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วสงกรานต์เอาไปขับนะครับรีบเอาไปขับกัน ก็รถสวยๆมีให้เลือกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆจะได้ทันกับรถที่เราเข้ามาใหม่ของเราทุกๆคันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ